พยากรณ์อากาศ 15 วันข้างหน้า ระหว่างวันที่ 30 พฤศจิกายน ถึง 13 ธันวาคม 68 สถานการณ์ฝนของภาคใต้ลดลงแล้ว หลังจากที่เมื่อวาน ปัตตานี ยะลา นราธิวาส สงขลาตอนล่าง มีฝนตกเบาๆ ตลอดวัน ตามแนวขอบของพายุดีเพรสชันซินยา ที่ปกคลุมบริเวณประเทศมาเลเซีย ล่าสุด พายุอยู่ในทะเลจีนใต้ตอนล่างกำลังเคลื่อนย้อนขึ้นไปรวมกับพายุโคโตะแบบผิดหลักภูมิอากาศ เพราะไม่เคยมีพายุเคลื่อนที่แบบนี้มาก่อน พายุออกห่างไป รวมทั้งมรสุมเบาลง คลื่นลมเบาลง สูง 1-2 เมตร ฝนลดลง จากนี้ไปจะเป็นช่วงที่ต้องเร่งฟื้นฟูพื้นที่หลังจากอุทกภัยรุนแรง ภาคใต้ฝนจะแล้งยาวไปจนถึงประมาณวันที่ 5 ธันวาคม สำหรับประเทศไทยตอนบน ในวันที่ 30 พฤศจิกายน ถึง 4 ธันวาคม จะเริ่มมีอุณหภูมิสูงขึ้น หลังจากหนาวเย็นจัดมาหลายวัน อุณหภูมิสูงขึ้น 4-7 องศาเซลเซียส กับมีหมอกในตอนเช้า แต่ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวในภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ส่วนภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออก และภาคใต้ตอนบน มีอากาศเย็นในตอนเช้า เนื่องจากมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบน และทะเลจีนใต้มีกำลังอ่อนลง ระวังฝุ่นควัน PM 2.5 เพิ่มขึ้น พายุโซนร้อนกำลังแรงโคโตะ วันนี้ยังอยู่บริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง คาดว่าจะเคลื่อนเข้าใกล้ชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนใต้ ในช่วงวันที่ 2 ถึง 3 ธันวาคม ในขณะที่มวลอากาศเย็นปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนาม และทะเลจีนใต้ ส่งผลให้พายุนี้จะอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วตามลำดับ โดยจะไม่เคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยในระดับที่เป็นพายุ แต่จะส่งผลให้ลมฝ่ายตะวันออกพัดปกคลุมประเทศไทยตอนบนมีกำลังแรงขึ้น ในช่วงวันที่ 4 ถึง 6 ธันวาคม ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออก และภาคใต้ตอนบน มีฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ เนื่องจากลมตะวันออก และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้ และอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมบริเวณดังกล่าว จากนั้นวันที่ 7 ถึง 13 ธันวาคม 68 จะมีมวลอากาศเย็นอีกระลอกแผ่เสริมลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ลมหนาวแรงขึ้น อากาศเย็นลง และเมื่อลมหนาวแรงขึ้น จะทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้นได้ แต่ยังไม่มีสัญญาณฝนตกหนักมากเหมือนระลอกที่ผ่านมา ต้องติดตามและเฝ้าระวังต่อ เพราะเดือนธันวาคมยังเป็นช่วงฝนตกชุกของภาคใต้ หลังวันที่ 8 ธันวาคม บริเวณทะเลจีนใต้ล่าง มีหย่อมความกดอากาศต่ำเกิดขึ้น มีแนวโน้มเคลื่อนขึ้นฝั่งเวียดนามตอนใต้ อ่อนกำลังลง เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำ และเข้าอ่าวไทยตอนบนวันที่ 11 ถึง 13 ธันวาคม ซึ่งหย่อมลูกนี้ยังสรุปเส้นทางตอนนี้ไม่ได้ อาจเปลี่ยนแปลงอีก รออัปเดตอีกครั้ง การวิเคราะห์ข้อมูลข้างต้น ได้จากแบบจำลองเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคล ประกอบกับข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา ข้อมูลยังมีการเปลี่ยนแปลง ใช้เป็นแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจการติดตามสภาพอากาศค่ะ